สวัสดีครับเพจจำหน่ายพันธุ์กล้วยสายพันธุ์ท่ายาง ผม pairoj siripun อันนี้มาดูหน่อกล้วยงาช้างให้ลูกค้า เพื่อบอกไซส์ขนาดส่งเคอรี่ ก็นี่ครับสะโพก ก็กับ กำมือ หน่อนี้สามารถใส่เบอร์ M เบอร์ M ของเคอรี่แต่ถ้าหน่อเนี้ยมาดูสะโพกหน่อนี้ใส่เบอร์ M บวกไม่น่าจะได้เพราะว่าไงก็ต้องตัดยอด แต่เบอร์นี้ได้ เบอร์นี้ได้ ไซส์เนี้ยสะโพกนี่ขนาดนี้เลยให้ดู ผมงัดก็ผมต้องงัดเข้านี่ แล้วก็หน่อนี้ที่จะใส่เบอร์ M ของเคอรี่ ต้องหน่อนี้ นี่ครับ สะโพกใหญ่นะอันเนี้ย ก็คือว่า ถ้าเบอร์นี้ถ้าหน่อนี้ใส่เบอร์แม้แต่ M บวกก็ไม่ได้ต้องตัดยอด ต้องตัดยอดอย่างเดียว คือถ้าไม่ตัดยอดยังไงก็ใส่หลัง ของเบอร์ M บวกของเคอรี่ไม่ได้ ต้องตามนี้ แต่ก็มีอยู่อีกหลังหนึ่งหลังต้นไม้ แน่ไปก็ต้องตัดหลัง ค่าส่งอยู่ประมาณ200ค่ากล่อง25บาท ใช่ไหม35บาทอ่ะ ครับ35บาทอ่ะโอเคแล้วก็ที่นอนนี้สะโพกใหญ่นะอันนี้สะโพกใหญ่อ่ะโอเคครับสวัสดีครับ